คืนนี้ สวัสดีค่ะ Janitsata Channel นะคะ ช่องนี้ดีๆต่อใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนคะ แอดมีคำถามจะถามเพื่อนๆว่า ซีนไหน ที่ทำให้เพื่อนๆ เสียน้ำตามากที่สุด ร้องไห้มากที่สุด เมื่อวานนี้แอดถามเพื่อนๆเข้าไปใน ช่องนะคะมีเพื่อนๆมาตอบหลายคนมาก เดี๋ยวจะอ่านให้ดูเลย ก็คือแอดถามเพื่อนไปว่า ซีนไหน ที่ทำให้เพื่อนๆน้ำตาแตกขี้มูกโป่งกันมากที่สุด ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาตอบ แล้วก็เข้ามาแชร์กัน ก็เป็นเหตุผลที่แอดเข้ามาทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าสำหรับแอดเองก็ มันมีซีนหนึ่งที่ แอดแบบร้องไห้หนักมาก คอมเมนต์ก็จะไปในทางเดียวกันนะคะ ตอนจบค่ะที่ชมจำอรพีไม่ได้ หรือก่อนจบจ้าสงสารนางเอกมาก แล้วก็ตอนที่ชงตายแล้วฟื้นมันเจ็บลึกๆมือมันเจ็บมากเลย <laughs> ตอนจำออนไม่ได้ค่ะ ที่ฟื้นขึ้นมาน้ำตาแตกเลย เรานะ ตอนในโรงพยาบาลนะ ที่ชงฟื้นแล้วพูดว่า อ๋อ แม่พามเหรอ น้ำตาแตกเลย ตอนที่ชงจำอรพีไม่ได้เจ็บปวดหัวใจมากๆ อีกท่านตอบว่าแทบจะทุกซีนเยอะสุดเท่าที่ได้ดูละครมาพอๆกันเลยค่ะ ร้องหนักมากแต่มันมีซีนหนึ่งที่แอดร้องจริงๆ ร้องแบบตอบไม่ถูกอ่ะ ตอนฟื้นแหละ สุดๆเลย รู้สึกว่าจะมาในแนวทางเดียวกันหมดนะคะ ที่ชงจำอาออนไม่ได้ ตอนจบค่ะ สงสารอาออน แล้วก็ ตอนฟื้นที่โรงพยาบาล คอมเมนต์ของเพื่อนๆค่อนข้างจะมาในแนวเดียวกันนะคะ คือ จำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูคลิปไปพร้อมกันนะคะ
เออ
บอก
โทษนะครับ นี่ ผมรู้จักคุณหรือเปล่า
แอดก็ร้องนะร้องแบบสุดๆเลย จบแล้วก็ ซีนนี้เป็นซีนที่เพื่อนๆเข้ามาตอบคอนเทนต์ของแอด กันเยอะที่สุด เดี๋ยวก่อนแอดจะเอาคลิป หรือซีนที่ทำให้แอด ร้องไห้หนักๆมาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวแอดขออ่านข้อความของแอฟก่อนค่ะ ข้อความนี้แอฟโพสต์ไว้ใน IG นะคะ เกี่ยวกับอรพี ความรักคือปาฏิหาริย์ คนรักกันจะได้กลับมาพบกัน ที่ไหนสักที่หนึ่งบนโลกนี้ และไม่ว่านานแค่ไหน เราจะกลับมารักกัน เหมือนที่ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันในแบบเดิม ผ่านภาพวาดจากความทรงจำ เพียงแต่ครั้งนี้ความทรงจำเดิมเปลี่ยน จากที่ชงมาอยู่กับอรพีแทน และมันไม่ง่ายเลย ฉากที่แอฟเล่นไม่ได้ อยู่ๆก็ร้องไห้ก็เพราะจุดนี้ แต่อรพีเข้มแข็งค่ะ ตามที่ที่ชงขอ อย่าเอาความทรงจำ ทำร้ายตัวเอง อย่าคิดว่าไม่มีอีกแล้ว ให้คิดว่าเราเคยมีกันและกัน เรายังอยู่ด้วยกันในความทรงจำเสมอ โอ้ย ร้องไห้หนักมากค่ะ ร้องไห้หนักจริงๆ ทีนี้ก็มาดูซีนที่ทำให้แอด ร้องไห้หนักมาก ร้องจริงๆค่ะ ร้องมาก คือซีนนี้ค่ะ ดูกันค่ะ
เพราะเพียงแค่หลับตา เราก็จะได้พบกันในความทรงจำ และออนก็จะได้ยินเสียงของเขาที่บอกว่า ผมรักคุณ
แค่เพียงหลับตา
โอ้ย ตายเลยค่ะ แอดร้องไห้กับซีนนี้หนักมาก เพราะในความรู้สึกของแอดนะคะ ซีนนี้คือ ที่ชงไม่ตาย ที่ชงยังอยู่ แต่เขาอยู่รอบกายของเราอ่ะ คืออรพียังเห็นเขาอยู่อ่ะ แต่เขาจำความรักของเราสองคนไม่ได้ เฮ้ยแบบ ถ้ามันเกิดกับเราจริงๆนะ ตายค่ะ แอดร้องไห้กับซีนนี้หนักมาก หวังว่าเพื่อนๆจะอินไปกับแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จบไว้ที่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกัน น่าจะเกี่ยวกับเบื้องหลัง โอ้ไม่สิแต่แอดมีคลิปที่เกี่ยวกับน้องต่อ เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน ยังไงก็น้ำตาไหล <laughs> ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แอดด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย